จากปัญหาของผู้ประกอบการที่แต่เดิมเพาะปลูกหน่อไม้ฝรั่งในการจำหน่ายออกสู่ตลาดในรูปแบบเดียว ประสบปัญหาในเรื่องของราคาผลผลิตบางส่วนเหลือทิ้งค่ะ ต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าของผลผลิตหน่อไม้ฝรั่ง ด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาปรับใช้ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต ยกระดับสินค้าทางการเกษตรนำมาสู่ความร่วมมือกัน ระหว่างผู้ประกอบการ นักวิจัย และหน่วยงานภายใต้กระทรวงอวโดย ไอ แท็บ สวทช ในการร่วมกันแก้ไขปัญหา ศึกษาวิจัยและพัฒนาผ่านเทคโนโลยี จนได้เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันค่ะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในการที่นำเอาพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งมาปลูกที่พื้นที่อำเภอสันป่าตองเป็นที่เริ่มต้นก่อน เราผลิตหน่อไม้ฝรั่งนะครับเพื่อจำหน่ายในระยะแรกนั้นเนี่ยนะครับเราก็พบว่าผลผลิตของเรานั้นเนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเนื่องจากว่ามันมีขนาดเล็กมันไม่สามารถที่ขายได้ราคาทางทีมของเราเนี่ยนะครับก็เลยมองว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มทางทีมก็ได้ไปศึกษาจาก paper จากต่างประเทศนะครับก็พบว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยนะครับมันก็มีคุณสมบัติสามารถผสมในเรื่องของเครื่องสำอางที่จะมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของริ้วรอยเหี่ยวย่นนะครับบังเอิญว่ามีสวทชนะครับภาคเหนือก็มีโครงการหลายๆโครงการที่ทางบริษัทของเรานั้นได้เข้าร่วมอบรมอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับเราก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทางสวทชว่าเอ๊ะจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมในการพัฒนาในการสร้างมูลค่าเพิ่ม ทางสวทชนะครับก็ได้ให้ความความกรุณานะครับกับทีมของเราอย่างยิ่งก็บอกว่า มันมีโครงการโครงการหนึ่งนะครับชื่อว่า ไอ แท็บ นะครับโดยที่เป็นลักษณะที่เป็น matching fund นะครับระหว่างผู้ประกอบการส่วนหนึ่งนะครับกับทางโครงการอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ทุนก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็หานักวิจัยนะครับที่จะมาพัฒนาสารสกัดตัวนี้
สำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณค่ะจากทาง ไอ แท็บ นะคะ นอกจากการสนับสนุนงบประมาณแล้วค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ที่คอยติดตามแล้วก็ประสานงานก็ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่เริ่มโครงการเลยค่ะเนื่องจากว่าทางผู้ประกอบการค่ะมีวัตถุดิบหน่อไม้ฝรั่งอยู่แล้วก็จะมีบางส่วนที่อาจจะตกเกรดหรือว่าอาจจะเป็นส่วนก้านที่ไม่ได้ถูกจำหน่ายไปค่ะดังนั้นเราก็เลยนำส่วนนั้นนะคะมาศึกษาว่าจะสามารถเพิ่มมูลค่าหรือดูศักยภาพในการนำมาใช้ทางเครื่องสำอางนะคะซึ่งก็พบว่ามีศักยภาพที่ดีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังสามารถชะลอวัยค่ะโดยยับยั้งการสลายตัวของคอลลาเจน อีลาสติน แล้วก็รวมทั้ง Natural Moisturizing Factor ก็คือตัวไฮยาลูโรแนน หรือเรียกอีกชื่อว่า Hyaluronic Acid ได้ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติที่เจอของหน่อไม้ฝรั่งนั้นนะคะ เทียบเท่านะคะกับสารที่เป็นสารเคมีที่ใช้ทางเครื่องสำอางในปัจจุบันเลย แล้วก็เทียบเท่ากับสารธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น อี จี ซี จี ที่เป็นสารออกฤทธิ์ในชาเขียวด้วยค่ะ ในส่วนแรกเลยเราก็จะต้องศึกษาหาวิธีการสกัด เพื่อที่จะนำสารออกฤทธิ์จากหน่อไม้ฝรั่งนั้นมาใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เราก็ได้ศึกษาวิธีการสกัดที่หลากหลายเลยนะคะ เพื่อที่จะหาตัวทำละลาย หรือว่าวิธีการสกัดที่เหมาะสม สุดท้ายค่ะ เราได้เป็น Green Extraction Method ด้วยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวทำละลายอินทรีย์ที่จะเป็นพิษ ไม่ว่าจะเป็นพิษต่อผู้ผลิต หรือว่าผู้ใช้ ดังนั้นจึงมีความปลอดภัยสูงค่ะเราก็นำมาศึกษาศักยภาพนะคะ พบว่าสามารถนำมาพัฒนาเป็นทั้งผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ผิวขาวขึ้น แล้วก็ช่วยชะลอวัยได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งเราก็พัฒนาออกมาเป็นตัวเซรั่ม แล้วก็ตัวครีมบำรุงผิวค่ะ หลังจากนั้นก็มีการศึกษาความคงสภาพ ไปจนถึงความปลอดภัยในการใช้งาน เราได้ทดสอบในระดับเซลล์เลยนะคะ โดยใช้เซลล์เม็ดเลือดขาวของมนุษย์ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะ เราก็ได้มีความร่วมมือกับคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี้เองค่ะ เราก็สกัดเอาตัวเม็ดเลือดขาวมา เพื่อที่จะทดสอบความปลอดภัยค่ะ ก็ปรากฏว่าตัวสารสกัดหน่อไม้ฝรั่งไม่ได้มีพิษหรือว่าเป็นอันตรายต่อเม็ดเลือดขาว ดังนั้นนะคะ การใช้งานกับผิวหนังนะคะ ก็น่าจะมีความปลอดภัย
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของโครงการนี้เนี่ยนะครับในการพัฒนาต่อยอดจนกระทั่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับในเรื่องของการดูแลผิวหน้าถือว่ามีความสำเร็จค่อนข้างสูงณตอนนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์อยู่สองอย่างด้วยกันก็คือตัวเซรั่มกับตัวครีมซึ่งตัวเซรั่มนั้นก็จะมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการลดริ้วรอยส่วนครีมนั้นเนี่ยนะครับนอกเหนือจากคุณสมบัติในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วเนี่ยนะครับคุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของการลด จุดด่างดำนะครับบนใบหน้าซึ่งก็จะเหมาะสมสอดคล้องกับประมาณอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับทั้งชายและหญิง ก็ต้องขอขอบคุณโครงการ ไอ แท็ป นะครับของสวทชกระทรวงอวนะครับในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์นั้นนะครับเรามองมองในลักษณะของความยั่งยืนนะครับว่าทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนก็คือการใช้นวัตกรรมในการที่ทำให้สินค้าเดิมนะครับเปลี่ยนรูปเป็นสินค้าใหม่นะครับด้วยเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับแล้วเข้าสู่ตลาดกลุ่มใหม่ผมเชื่อว่านะครับผู้ผลิตนะครับทางการเกษตรนะครับหลายๆรายนะครับในประเทศของเรานั้นเนี่ยนะครับถ้านำเอาเรื่องของนวัตกรรมเข้าไปใช้ในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมการเกษตรของบ้านเราเนี่ยมันมันจะไปได้ไกลมากโดยเฉพาะยิ่งในสิ่งที่ผมสัมผัสในขณะนี้ก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับความงาม เกี่ยวกับเรื่องของ อาหารนะครับแปรรูปต่างๆผมเชื่อว่ายังคงไปได้ไกลและมูลค่าเพิ่มจะเกิดขึ้นนะครับโดยการใช้นวัตกรรมและก็เทคโนโลยีนะครับมาช่วยในการขับเคลื่อนครับ
และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของผู้ประกอบการที่เกิดจากนักวิทยาศาสตร์ไทย ภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงอว โดย ไอ แท็บ สวทช ที่เปรียบเสมือนเป็นตัวช่วยสำคัญในการให้คำปรึกษา และทำให้ผู้ประกอบการได้เข้าถึงเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่เหมาะสม นอกจากจะช่วยหาทางออกในการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะยกระดับผลผลิตทางการเกษตร สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตที่เหลือทิ้ง และเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันทั้งในตลาดไทยและตลาดต่างประเทศได้ด้วยละค่ะ